ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่เชิงสะพานกลายนะฮะตรงนี้มีศาลาที่ถือว่าเป็นจุดที่ พี่น้องชาวพุทธที่ขับรถไปมาแล้วก็จะบีบแตร จนบางครั้งก็ตกใจให้ทุกคนคนไม่รู้ตกใจว่าเอ๊ะทำไมบีบแตร เดินอยู่ดีๆนะเพราะที่นี่เนี่ยเป็นที่ตั้งของเนี่ยครับ เรียกว่าทวดกลายเดี๋ยวให้ดูนะทวดกลายนี่เป็นอีกแห่งหนึ่งนะที่ เอา นำมุสลิมในอดีตมาเคารพสักการะนะฮะ ไปดูกันนะว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะมีบรรดาไก่บรรดาช้าง ม้าลายต่างๆเนี่ยฮะตามความเชื่อ ก็ไม่เข้าใจนั่นก็เชื่ออะไรนะแต่ว่าเนี่ยข้างใน จะเป็นรูป ปั้น ที่จะคลุม เห็นไหมฮะ มีบทขอพรมีอะไร เรียบร้อยนะครับนี่สลับบันนะผูกสลับบันสีขาว เมื่อก่อนเนี่ยก็จะผูกสีอื่นนะแต่ว่ามีคนทักท้วงโอ้ยต้องผูกสีขาว อันนี้ความเชื่อของชาวพุทธในแถบนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะมาเล่าประวัติให้ฟังนะ เนี่ยตอนเรานั่งก็จะได้ยินเสียง ปีนปีนอยู่ตลอดนะทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้ นะครับ พอเป็นมาว่าทำไมเขาถึง ให้ความเคารพสักการะ โต๊ะกลาย ก็ผมก็ศึกษาประวัติจากหลายทางนะก็ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ทั้งของวลัยลักษณ์ทั้งของเมืองนครศรีธรรมราชในเพจเขานี่นะหรือว่า ของอบต.กลาย ก็สรุปได้ว่า โต๊ะกลายเนี่ยหรือว่าในพื้นที่เขาเรียกว่า พ่อท่าน พ่อท่านนี่เวลา ชาวบ้านในภาคใต้ก็จะเรียกพระ ที่ เรียกพระนะเรียกพ่อท่านพ่อท่าน แต่ว่าโต๊ะกลายไม่ได้บวชแต่เขาก็เรียก พ่อท่านเพราะว่าให้ความเคารพ เขาเชื่อนะอันนี้ความเชื่อ ของคนแถบนี้ว่าเป็น เสียชีวิตแล้วก็ มาปกปักรักษาคลองกลาย ชาวบ้านแถบนี้เนี่ยนะว่าคลองกลายก็ถือว่าเป็นคลองที่ มีสะพานที่ยาว ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย นะครับแล้วก็หน้าน้ำนี่ก็จะน้ำไหล รุนแรงมาก ก็เป็นที่มานะว่าต้องมี คนที่จะมาปกปักรักษา สืบความได้ว่าโต๊ะกลายเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ในสมัย สมเด็จพระนารายณ์ร่วงถึงพระเพทราชา เป็นลูกหลานของพระยา เป็นหลานเนี่ยนะของพระยาไซบุรี คือในยุคของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยพระยาไซบุรีก็ นำบุตรชายมาฝาก เป็น รับราชการที่กรุงศรีอยุธยา เป็นมหาดเล็กของเจ้าฟ้า นารายณ์ซึ่งต่อมาก็เป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่นะครับ ก็ สืบสร้างผลงานความดีจน ชื่อหวานนะหวาน ภาษาไทยเรียกหวานแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นหวันหรือเปล่านะครับ ก็ได้เป็น สืบคุณงามความดีได้เป็นพระยารามเดโช ถูกส่งไปตี กรุงอังวะไปตีหลายเมืองนะครับ ในยุคสมเด็จพระนารายณ์ก็มีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งที่ คนที่เรียนประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คงจะจำกันได้นะก็คือ ศรีปราดศรีปราดเป็นกวีเอกของกรุงศรีอยุธยา มีปัญหาว่าไปแต่งกลอน นะครับ ไปเกี่ยวพาราณสี ก็ถูกส่งตัวมาที่ นครศรีธรรมราชนะพอถูกส่งตัวมานครศรีธรรมราชก็ยัง เหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิม ก็ถูกพระยานคร ประหารชีวิตนะฮะ ท่านที่มานครศรีธรรมราชก็จะมีสระบ่อน้ำที่ล้างดาบของที่สังหาร ศรีปราดอยู่ ในโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชนะครับ ก็พระสมเด็จพระนารายณ์ก็ส่งกลิ้ว ส่งพระยารามเดโช มา จับ ประหารพระยานครและให้ปกครองเมืองนครตอนนั้นก็มี 2-3 เมืองนะที่เป็นลูกหลานพระยาไซบุรีนะครับ พระยายมราชสัง ก็ปกครองอยู่ที่นครราชสีมา รู้เรื่องมาถึงสมัยสมเด็จพระเพทราชา ที่มีการรัฐประหาร สมเด็จพระนารายณ์นะครับคงจำมาได้นะหลายเมือง ก็แข็งเมือง พระเพทราชารวมถึงนครศรีธรรมราชด้วยนะพระยารามเดโช พระยายมราชสัง ที่ปกครองนครราชสีมา ก็แข็งเมืองไม่ยอมไปดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา สมเด็จพระเพทราชาก็ส่งกองทัพไปตีนครราชสีมา ล้อมอยู่2 ปี 2 ปีนะครับ พญายมราชสังเจ้าเมือง ในตอนนั้นเห็นว่า สู้รบ ไม่ไหวนะเพราะว่า เสบียงอาหารขาดแคลน ก็อพยพพา ทหารเดียนตาย จำนวนหนึ่งนะ มาที่ นครศรีธรรมราชนะครับ มานครศรีธรรมราชก็มาพึ่ง ใบบุญพญา รามเดโชนะครับ สมเด็จพระเพทราชาก็นำทัพทั้งบกทั้งทะเลทั้งทางน้ำ มาตีนครศรีธรรมราชนะครับพญายมราชสังก็ตั้งทัพทางบกอยู่ ที่ท่าข้ามพุนพินของสุราษฎร์ธานีปัจจุบันนี้นะซึ่งก็เป็นปลายแดนของนครศรีธรรมราชในสมัยนั้น ใกล้ๆกับชัยยาเจ้าเมืองชัยยาก็ สมทบกับทัพของกรุงศรีอยุธยาก็ตีจนแตก พญายมราชสังก็ เสียชีวิตนะครับด่านแตกก็ตี ไล่มาจนถึงเมืองนครศรีธรรมราชมาสมทบกับ พระยารามเดโช นะครับมาตีนครศรีธรรมราชนะก็ปิดล้อมทั้งทางบกทางน้ำ นะครับ ก็2 ปีเหมือนกัน จนเสบียงอาหารในเมือง จบนี่นะคือพระยารามเดโชนี่มี ลูกอยู่3 คนนะครับก็คือตวน คนโตตวนใหญ่ คนเล็กคนกลางเป็นผู้หญิงนะและคนเล็กก็คือตวนกลายนะครับก็ชักชวน ลูกทั้ง3 คนเนี่ย ตีขนาบออกมา คือ เชื่อกันว่ายุคนั้นพญารามเดโชนี่มี อิทธิฤทธิ์อยู่พอสมควรแล้วมีเวทมนต์มีคาถา นะครับ สามารถเอาชนะศัตรูได้ดังนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันก็ตกทอดมาถึงตวนกลายนะครับก็ตีออกมา ทางตะวันออก พญารามเดโชเนี่ย ขึ้นเรือ ของ พญายมราชสังนะครับหลบหนีไปได้ แล้วก็พญา ลูกชายตวน พญา3 คนเนี่ยก็ตีออกมาทางตะวันตกนะครับ ก็มาอยู่ ก็จะมาตีมาฝ่ามาอยู่กันย่านนี้แหละนะที่จันพอนะครับพอจันพอก็มี สมัครพรรคพวกอยู่พอสมควรนะครับก็ทำ นาทำไร่นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องน้ำ ก็ต้องมาขนน้ำจากคลองไป นะ เศรษฐีนบไซใช่ไหมเศรษฐีนบไซก็ไม่พอใจ นะครับนะเพราะว่า ขนน้ำแล้วโดนเศรษฐีนบไซนี่เขาไปกันแน่กันแหนไปโน่นไปนี่บอกว่าโอ้ยนี่เห็นไหมมีกำลังคนมากมายแต่ว่าไม่มีปัญญาหาน้ำก็เลยขุดคลอง นี้เศรษฐีนบไซนี่เขาก็ไปแจ้งเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะว่าเนี่ยกำลังมี ตวนกลายเนี่ย สมัครพรรคพวก สะสมเสบียงตังเพื่อที่จะไปตีนครศรีธรรมราช เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชก็ยกทัพมาตี ก็ต่อสู้กัน อยู่พอสมควรนะ พี่ชายคนโตเสียชีวิตที่จันพอ เนาะ น้องสาวพี่สาวคนกลางเนี่ยก็ถูกจับตัวไปก็เหลือ ตวนกลายนะครับก็เชื่อว่านี่มีเวทมนต์ มี วิชาอาคมอยู่พอสมควรนะก็อพยพมาอยู่ย่านๆนี้แหละนะ จนเรื่องเงียบ จริงๆในประวัติศาสตร์ก็บอกว่ามาตี2 ครั้งในครั้งที่3ท่านก็หนีขึ้นทางเหนือไป นะ ก็สุดท้ายก็ มีคนพบศพว่าจมน้ำ เสียชีวิตลอยมาในคลองกลายนี่นะครับแต่ว่าประวัติศาสตร์ด้านหนึ่งบอกว่าอยู่ ตรงนี้แหละจน เสียชีวิตนะครับความมีวิชาอาคม ของตวนกลายเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้าน เคารพสักการะนับถือนะยกให้เป็นเทวดาในความเชื่อของชาวพุทธนะปกป้องคลองกลายอะไรเนี่ยก็เลยมีการตั้งศาลมาเนี่ยอย่างที่เราเห็นนี่นะแต่มุสลิมส่วนใหญ่ที่นี่ เขาก็ เล่าต่อกันมาว่า ท่านเองก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรหรอกมีแต่ว่าเป็นคนที่ อเลมคือเคร่งครัดในศาสนา นะครับเคร่งครัดในศาสนาก็ มุสลิมเรา ก็ไม่ได้ไปเคารพสักการะอะไรนะแต่ว่า ก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ ความเชื่อตรงนี้เนี่ยนะของ พ่อท่านกลายหรือว่า เรียกโต๊ะกลายบางคนเรียกทวดกลายนะครับอยู่ที่เชิงสะพานกลายอำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชนะ